ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้จะเป็นคลิปของชาวราศีเมษ สำหรับชาวราศีเมษคนดูคลิปนี้ และชาวราศีตุลชาวราศีกรกฎ ชาวราศีมกรคนดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเช่นคุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีสิงห์ คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาวเช่นดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์อยู่ในราศีเมษ คุณดูคลิปนี้ได้ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ ทีนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 2 เดือน 5 พฤษภาคม 2565 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดก่อนได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน อิทธิพลทั้งหมดก็คือ 7 วัน คราวนี้เนี่ย สมการนี้ก็คือ จุดเจ้าตาจันทร์ส่วนรังสีกับดาวเนปจูนเท่ากับจุดเจ้าตาเมริเดียน ความหมายจะแปลว่า ความรู้สึกไว การไวต่อความรู้สึก มีความสามารถในการพิสูจน์กลิ่น อยู่ใน ห้วงแห่งความฝัน ใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งความฝัน หลบเลี่ยงความจริงของชีวิต ไม่รู้ความจริงของชีวิต ความรู้สึกละเอียดอ่อน ชั่วโมงพักผ่อน สตรีผู้ถูกลวงหรือผิดหวัง สตรีผู้อ่อนแอ หรืออ่อนไหวง่าย อันนี้ผมอ่านทุกประโยคจากตำราเยอรมันนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ ถ้าคุณมีจุดเจ้าตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศาที่ 18 องศานะครับ ราศีเมษ 15 ลิบดา เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70% ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอธิบายเรื่องงานดีๆโชคดีๆ ทิศทางที่บวก 70% นะครับ จุดที่มาสู่รังสีนะครับ ก็คือได้รับอิทธิพลที่ 18 องศาราศีเมษ 15 ลิบดาเนี่ย อันนี้เนี่ยได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือดาวอังคาร ก็คือกิจกรรมที่เราจะต้องทำตอนนี้ศูนย์รังสีก็คือดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวเนปจูนนะครับกับจุดเจ้าตาจันทร์รวมกันเรียกว่าศูนย์รังสีนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่าจุด midpoint นะครับ คราวนี้จุดนี้ได้รับอิทธิพลของราศีพฤศจิกก็คือ ช่วงนั้นเนี่ยคุณอาจจะต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่